สวัสดีค่ะบ้านค่ะรีวิวบ้านและที่ดินขอนแก่นนะคะ วันนี้จะพามารีวิวบ้านหลังใหญ่มาก อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น อยู่ในโครงการชลพฤกษ์กรีนวิวนะคะ ถนนศรีจันทร์ เดี๋ยวไปดูทีละจุดว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง เห็นไหมคะ บ้านข้างหลังสวยไหมคะ บ้านหลังนี้เป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ มีส่วนกลางด้วย มีสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำเด็ก มีฟิตเนส แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวาหัวมุมนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรนะคะ หันหน้าทิศเหนือนะคะ จุดเด่นนะคะก็คือมีใกล้อะไรบ้าง หนึ่ง ใกล้มหาลัยขอนแก่น ใช้เวลาเดินทางเพียง เพียง เจ็ด นาที ใกล้สนามบินนานาชาตินะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที และที่สำคัญใกล้ตลาดบางคำไฮนะคะ ของกินเยอะมาก แล้วก็ใกล้บึงหนองโคตรค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมออกไปหลายเส้นทางนะคะ เราสามารถเดินทางไปเซ็นทรัลใช้เวลาแค่ สิบ นาที ไปโรงพยาบาลขอนแก่นรามก็ สิบ นาที แล้วก็โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ไม่เกิน สิบห้า นาทีค่ะ สามารถเชื่อมต่อทะลุได้หลายทางนะคะขนาดใหญ่นะคะ
ตัวนี้จะเป็นโรงจอดรถ
จอดรถได้สองคันนะคะ ข้างใน กว้างมาก แล้วก็ โครงของโรงจอดรถจะใช้เหล็กนะคะ เหล็กตัวใหญ่มาก ดูดิ ดูเสาก่อนนะคะ นี่กว้างประมาณ ห้า เมตร กว้างประมาณ ห้า เมตร จอดรถได้สองคันนะ หนึ่งคัน สองคัน รถขนาดใหญ่ ถ้าเป็นรถเก๋งก็ ยิ่งได้เยอะ ด้านหน้าเราก็สามารถจอดได้นะคะ เดี๋ยวเราดูส่วนด้านหน้า ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหน้าบ้านปูหญ้าญี่ปุ่นให้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ ตัวสนามหญ้านี่กว้างมากนะคะ เป็นที่สำหรับให้เด็กๆเล่นนะคะ เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้สบายเลยค่ะ ที่ชอบมากมันก็ชอบตรงนี้ เพราะว่าถ้ามานี่เด็กก็จะชอบเล่นกันตรงนี้นะคะ อ่า ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เราจะปูหญ้าให้นะคะ จนถึงเลยค่ะ ตัวบ้านจะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีระเบียงด้านข้างไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ มีปลูกต้นไม้ให้ด้วย แล้วก็ในส่วนข้างด้านข้างก็จะประมาณนี้ เราสามารถที่จะตั้งโต๊ะตรงนี้นะคะ มากินกาแฟ ตรงนี้ห้องโถงจะห้องโถงใหญ่มาก ความกว้างประมาณ สี่ เมตรนะคะ ยาวนะคะ ลึกลงมาตัวนี้น่าจะประมาณ แปด เมตรได้เลยนะคะ เป็นห้องโถง แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นห้องโล่งเหมือนกันนะคะ ชั้นล่าง ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงเหมือนกันนะคะ โล่งใหญ่เลยค่ะ นี่ในส่วนของชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวได้ เดี๋ยวซูมไปที่ห้องเคาน์เตอร์ครัวค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นล่าง จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือกระจกเยอะไม่มืดนะคะ ตรงนี้เราทำกระจกให้ มีกระจกด้านหน้า กระจกด้านข้างสามารถเปิดได้นะคะ จะได้มุมอากาศที่ถ่ายเท ตัวนี้เราสามารถเปิดได้ แล้วก็ตรงที่บัสรีวิวด้านข้างนะคะ ตรงนี้กระจกสามารถเชื่อมต่อ ตรงนี้เปิดไปได้นะคะ เป็นมุมพักผ่อน ตัวนี้เราแถมแอร์ขนาดใหญ่ให้หนึ่งตัวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน ห้องนอนชั้นล่างนะคะ หรือเราจะทำเป็นห้องทำงานได้ บางหลังนะคะ ในโครงการเปิดเป็นโรงเรียนสอนพิเศษ ตรงนี้สามารถเปิดเป็นห้องสอนพิเศษให้เด็กได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ เรามีแถมแอร์ให้หนึ่งตัว ดูสิคะ กว้างมาก เตียงหกฟุต เข้าได้สบาย เฟอร์นิเจอร์คุณจะใส่อะไรเข้าได้หมดเลย หรือจะทำเป็นออฟฟิศที่ทำงานก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะแถมแอร์ของมิตซูให้หนึ่งตัว หน้ากว้างน่าจะประมาณ สี่จุดห้า คูณ หก ได้นะคะ แล้วก็มีกระจกให้ ตัวนี้จะไม่อับนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวก เป็นกระจกขนาดใหญ่เลยค่ะ สี่บาน เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชั้นล่างนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวก็ลองขึ้นไปดูชั้นบนกัน อ่ะลืมลืมลืมมีห้องน้ำ มีห้องน้ำรวมหนึ่งห้องค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำรวมชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมกันชั้นบนนะคะ ตัวนี้ใต้บันไดจะมีห้องเก็บของให้ เราสามารถจะเก็บของที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ห้องนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีใต้บันไดอีกอันนึง อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ และในส่วนของบันไดตัวนี้จะใช้ไม้เนื้อแข็งนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ตัวพื้นบ้านหลังนี้ชั้นสองพื้นจะปูด้วยลามิเนตนะคะ เวลาเราเหยียบอะพื้นมันจะนุ่มอ่าและข้อดีของลามิเนตนะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นสีไม้ ทำให้เวลาเราดูมันจะ soft สายตาดี ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่นะคะ นี่มุมที่สวยก็คือจะเป็นมุมนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ เชิญเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่จะเชื่อม ระเบียงหน้าบ้านด้วย ใหญ่มาก สวยห้องนี้แบบเป็นห้องสำหรับครอบครัวเลยค่ะ เตียงหกฟุตเฟอร์นิเจอร์ อัดเข้าไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเตียงลูกยังได้เลยค่ะ กระจกเปิด เชื่อมให้บานใหญ่เลยนะคะ อากาศ ดีเลยค่ะ ชั้นสอง แล้วก็ กระจกตรงนี้เชื่อมด้วย ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงขนาดใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงก่อนเลย เพราะชอบชอบระเบียง ตัวระเบียงนะคะ ตัว ตัวราว จะทำด้วยสแตนเลสอย่างดีนะคะ แต่งรอบเลย บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการ มีเพียงเจ็ดหลังนะคะ สังเกตง่ายๆบ้านไซส์นี้จะหายากมาก อ่ะ นี่ระเบียงราว ทำด้วยสแตนเลสนะคะ ตอนกลางคืนเรานั่งเล่นตรงนี้ได้สบายเลยค่ะ วิวสวยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ กลับมาที่ส่วนของห้องนอน เอ่อ ห้องนี้จะ built-in ตู้ให้ จะบิว จะ built-in ตู้ขนาดใหญ่ให้นะคะ กับโต๊ะแป้ง จะ เก็บของได้เยอะเลย เนี่ยค่ะ เป็น built-in ตู้นะคะ ขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวพาเข้าไปชมห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นห้อง ห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำจะเป็นห้องใหญ่ขนาดพิเศษนะคะ ซึ่งจะมีอ่างให้ด้วย อ่ะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก ไม่แออัด ทำน่ารักเลยค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ โอเค ในส่วนของรายละเอียดห้องนอนใหญ่นะคะ หวังว่าน่าจะถูกสเปคหลายๆคน บ้านสองชั้นที่มีระเบียงออกไปนั่งเล่นข้างนอกอะหายากมาก ปกติระเบียงจะเล็กๆ แต่บ้านหลังนี้ระเบียงใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวไปห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองก็มีระเบียงเหมือนกันนะคะ จะเป็นห้องนี้ มีห้องน้ำในตัว ตัวนี้จะเล็กลงมานิดนึง จากห้องนอนใหญ่นะคะ แต่เตียงหกฟุตเข้าได้สบายเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ มีแอร์ให้หนึ่งตัว แล้วก็มีระเบียงเหมือนกันนะคะ ราวของระเบียงก็ใช้สแตนเลสอย่างดีเลยค่ะ อ่า ตัวนี้ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ความกว้างน่าจะประมาณ สี่จุดห้า ถึง หก เมตรได้ เตียง หก ฟุต เฟอร์นิเจอร์ ตู้เข้าได้ไม่แออัดค่ะ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย เป็นห้องน้ำที่อยู่ในส่วนของห้องนอนห้องที่สอง เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องนะห้องนอนห้องที่สามของชั้นบนค่ะ ตัวนี้เป็น ห้องนอนชั้นบนห้องที่สามนะคะ ตัวนี้จะไซส์เล็กสุดนะคะ แต่สามารถใช้ เตียงขนาด หก ฟุตได้หรือ ห้า ฟุตก็ได้นะคะ แล้วก็ตู้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญชั้นบนมีห้องน้ำ กับห้องนอนอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ นี่ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำ ก็คือชั้นบนก็จะเป็นสามห้องนอนนะคะ สามห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีหนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็หนึ่งระเบียงนะคะ โอเค ที่เบื้องต้นที่บัสรีวิวมาตรงนี้ก็จะเป็นตรงระเบียงเนาะ ปูกระเบื้องด้านข้าง ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ยาวลงมา ถึงด้านหลัง ด้านหลังก็ต่อเติม หลังคานะคะ ไว้สำหรับซักล้างหรือว่าเราจะทำครัวไทยตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ปูกระเบื้องให้นะคะ ตัวแอร์ท่อน้ำ ระบบท่อน้ำทิ้งเราจะลงมาฝั่งนี้นะคะ บ้านหลังนี้จุดเด่นก็คือที่เขาใช้กระเบื้อง เขาจะออกแบบมาสีจะไม่ฉูดฉาดนะคะ จะออกเป็นสีเทาสบายตานะคะ ข้างหลังนี้ปูกระเบื้องเต็มหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นทางยาวประมาณสิบกว่าเมตร แล้วก็มีตัวก๊อกน้ำไว้สำหรับเราจะซักล้างหรือทำเป็นที่ซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ข้างในนี้เราก็ built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัว มีแถมแทงน้ำขนาดใหญ่ให้นะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำ ด้านข้างเราปูกระเบื้อง ล้อมรอบทั้งหมดเลย ตั้งแต่โรงจอดรถนะคะ เป็นไงบ้างคะ พาไปชมบ้านหลังใหญ่มาก ห้องแต่ละห้องนี่จุจุกว้างๆกันทั้งนั้นนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับครอบครัวอบอุ่นครอบครัวใหญ่นะคะญาติพี่น้องลูกนะคะ อยู่ได้กันทุกห้องนะคะ เดี๋ยวขอทวนรายละเอียดนิดนึง บ้านหลังนี้เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรนะคะ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ปูกระเบื้องรอบนะคะ ต่อเติมหลังคา หลังบ้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ บ้านหลังนี้จุดเด่นที่บ้าชอบมาก บ้าชอบระเบียงข้างบน นี่ เพราะว่ามันใหญ่มาก แล้วก็ข้างบ้านนะคะ และในตัวบ้านก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์หลายๆคน ถ้าใครถูกใจหรือชอบก็ติดต่อมาได้ที่บ้านนะคะ เบอร์ศูนย์อ่า ศูนย์เก้าสาม สามสองเก้า แปดเจ็ดหกแปด ส่วนราคานะคะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ประเมินแบงค์หลังนี้ได้อยู่ที่ประมาณ หกล้านถึง หกล้านห้านะคะ ถ้าใครอยากชมของจริงก็เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ